กว้างมันตึ้งเลย
รุ่นนี้นะฮะ Honda City 2014 เปลี่ยน ที่ยางปัดน้ำฝน อันนี้คือก้านของเดิม ของศูนย์ มีของศูนย์ ของเดิม แต่ว่าเปลี่ยนยางเอา ยางก็คู่ละ30 บาทซื้อจาก Shopee ก็ใช้มา ปีกว่าๆเริ่มปัดไม่ดี เดี๋ยวปัดให้ดูก่อน อ่ะ pause ก่อน อันนี้คือปีกว่าๆแต่ก็30 บาทเอง อ่ะ ลองให้ดู นี่นะฮะ ปัดก็จะเป็นประมาณนี้ แรกๆก็โอเคนะ เรียบดี นี่ ก็จะเป็นลายๆอย่างนี้ นี่ มีเสียงด้วย อีกทีนึง ไม่เรียบนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนดู นี่วิธีการถอดนะครับ ก็กดตรงนี้ มี กดแล้วก็ดึงลง เปิดขึ้นมากดแล้วก็ดึงลงนะฮะ ทางไหนจะชัด เนี่ยตอนนี้ดึงลงมาแล้วนะ โอเค แล้วก็ลอดรู ออกมา แค่นี้ก็ถอดได้แล้ว นะฮะ อย่าไปถอดอีกข้างหนึ่ง อันนี้มันจะมีที่กด มีเป็นพลาสติกกด นะฮะ แล้วก็ดึงลง โอเค แล้วก็ลอดออกมา ง่ายๆ ของ Honda City ก็จะเป็น 14 นิ้วข้างหนึ่ง 14 นิ้วข้างหนึ่ง 24 นิ้วข้างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองแกะอันนี้ ซื้อมาจาก Lazada Boss Armadillo นะ ก็ 60-70 ถ้าลดก็ 60 กว่าบาท ถ้าไม่ลดก็ 70 ลองดู นี่นะฮะขนาดก็เท่ากัน อันนี้ก็ ตัวตรงนี้เป็นยางเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีปลอกของมันก็เลื่อนออก แล้วที่ใส่นี่ไง แป๊บหนึ่ง นี่ฮะของ Honda City นะฮะก็อันนี้ข้างกล่องก็มีที่วัดให้เนาะ อันเล็กก็14นิ้วเนาะ อันนี้ของศูนย์เลย แต่เปลี่ยนยางเอา แล้วก็ วัดมาปุ๊บ อ้าวยาวกว่า14นิ้วเอาผิดแล้ว เอ้ยยาวกว่า24อีก ไม่ใช่สิ อ๋อ ปลายไม่ถึงมันจะงอมา แต่ว่าพอวัดแล้วก็ยาวเท่ากัน หรือไม่ โอ้ ซื้อผิดแล้ว น่าจะเป็น26เดี๋ยวลองดูมันจะเป็นยังไง ขาดไป2นิ้ว26นะ ซื้อผิด ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อน ซื้อผิดจริงด้วยนี่ อ๋อ Honda City ของเรามัน 2014 เนาะ 2014 ถึง 2018 โอเค เดี๋ยวลองใส่ดูนะฮะ โอเควิธีการใส่ก็เปิดฝา นี้ แล้วก็ฝาสอดเข้าไป นี่ แล้วก็ดัน เดี๋ยวไม่ถนัด เข้าแล้ว โอเคแล้วก็ปิดฝา จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันเล็ก ครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเปิดฝา สอดเข้าไป สอดเข้าไปอย่างนี้ โอเค ก็ดันขึ้น เข้าล็อก ปิดฝา เดี๋ยวลองปัดดู ปึ๊บ อันยาวนี่สรุปสั้นไปนะครับ หรือผิด ลองดูใช้ดูก่อน ลองดู ตุ๊บ เปิดกุญแจได้ลูก เปิดบิดอีกบิดอีกเลยบิดอีกครั้งหนึ่ง ไป ก็ รีดน้ำได้โอเคนะฮะ เดี๋ยวต้องดูข้างในสิ ก็โอเคนะฮะรีดน้ำได้เรียบนะฮะแต่ว่าซื้อผิดไปหน่อยนึง ปกติต้องเต็มหน้าตรงนี้ สรุปคือยี่ห้อนี้เบื้องต้นใช้ได้นะครับ นี่ก็คือน้ำเรียบเลย แล้วก็เสียงไม่ดังมาก แต่ว่าซื้อผิดต้องเป็น 26/14 นะ 26/14 โอเคครับแค่นี้ครับ อันนี้ 24/14 ราคา 70 บาท ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน โอเคครับสวัสดีครับ ให้ดูว่าสั้นกว่านะ คราวหน้าต้องซื้อยาวกว่านี้นะครับ ปกตินะ นี่ชายจะมีตรงนี้ อันนี้ แต่ว่าเนื้อใช้ได้แต่ความทนทานเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับสวัสดีครับ